สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้พามาย่างเนื้อพี่น้อง <coughs> ย่างเนื้อกับบรรยากาศฝนตกริน ไฟก็ลุกบึ้มๆพุ่นน่ะ ไฟลุกบึ้มๆแล้ว <laughs> มันย่างให้มันล้นเนาะ <laughs> กับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละ กับฝนรินพี่น้องฝนตก เนี่ย ย่างไปนำบรรยากาศฝนตก ฝนตกรินไปนำ เนี่ย มืดจักหน่อย กำลังหอมหุยพี่น้อง นี่ กำลังหอมกำลังหอม ย่างเนื้อ อ่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พาย่างเนื้อกับบรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันมื้อหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ